นี่เลยค่ะ พี่ก็จะใช้เว็บ Finviz นะคะ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจทุกครั้งที่เข้าซื้อค่ะ เพราะว่าเว็บนี้นะคะ อัปเดตค่อนข้างไวและที่สำคัญค่ะ มือใหม่ดูเข้าใจง่ายมากค่ะ เริ่มจากกดหัวข้อคำว่า forex นะคะ และจากนั้นใช้ตารางแถบด้านล่างตัวนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยในการหาคู่ที่น่าเข้าซื้อนั่นเองค่ะ และพี่จะใช้ตัว USD นะคะ เป็นตัวกลางในการเข้าซื้อค่ะ และอย่างตอนนี้คู่ที่น่าเข้าซื้อนะคะ ก็คงไม่พ้นคู่ JPY ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ติดลบค่อนข้างเยอะค่ะ จึงเห็นได้ว่า JPY กำลังอ่อนค่าค่ะ ดังนั้นเวลาเราจะเลือกซื้อนะคะ เราก็ไปเลือกซื้อคู่ที่ชื่อว่า USD JPY นั่นเองค่ะ และถ้าข่าวออกมาแบบนี้นะคะ เก็งได้เลยว่าตอนนี้ JPY อ่อนค่า มีผลทำให้กราฟเนี่ยดีดพุ่งสูงขึ้นได้แน่นอนเลยค่ะ ดังนั้นเวลาเราจะเก็งกำไรก็คือเก็งไปทางขา buy หรือว่าซื้อทางขาขึ้นนั่นเองค่ะ มาค่ะ แล้วเรามาดูหน้ากราฟจริงกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะคือแอป MT4 นะคะ ที่มนเลือกใช้อยู่นะคะ และเราก็จะมาหาคู่นี้นะคะ ก็คือคู่ USD JPY ที่เราดูข่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือคู่ของ Japan นั่นเอง นี่นะคะ M30 เห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมันทะยานขึ้นไปแล้วนะคะ นี่ Time Frame M5 ก็ทะยานขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ M15 ก็ขึ้นไปแล้วนะคะ และนี่นะคะเห็นได้ชัดเลยว่า กราฟนะคะทะยานขึ้นตามที่ข่าวคาดการไว้เลยนะคะ ดังนั้นใครกำลังจะเก็งกำไรคู่ JPY ช่วงนี้นะคะ ต้องรีบกดซื้อขายทันทีเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเข้าซื้อตามสถานการณ์จริงให้ดูกันค่ะ